รับพลังรวย 4 ราศีกำลังมีโชคใหญ่ เสี่ยงดวงได้รวย รับข่าวดีไม่ผิดหวัง 1. ราศีเมษ ช่วงนี้ราศีเมษเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูด เงินทองเข้าหาตัวอย่างแรง ดาวแห่งโชคลาภเข้ามาหนุนแบบจัดเต็ม ทำให้การเสี่ยงดวง การลุ้นรางวัล หรือแม้แต่การลงทุนเล็กๆน้อยๆมีโอกาสพลิกเป็นเงินก้อนแบบทันตาเห็น คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่าจังหวะมันใช่ ความเฮงมันเดินเข้าหาเองแบบไม่ต้องเรียก นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องเงินเรื่องงาน หรือโอกาสใหม่ๆ ที่ทำให้อนาคตมั่นคงกว่าเดิม ใครรอเงิน รอความคืบหน้า คุณจะได้ยินคำว่าสำเร็จ ผ่าน หรืออนุมัติแน่นอน เตรียมเปิดกระเป๋ารอรับความปังได้เลย 2. ราศีพฤษภ พฤษภช่วงนี้ดวงเงินกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนเอาความเฮงมาใส่มือให้ การเสี่ยงโชคมีเกณฑ์โดดเด่นมาก โดยเฉพาะจากตัวเลข คนใกล้ตัว หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธา จะให้โชคแบบไม่คาดคิด นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เงินจากงานเสริม งานจ็อบ หรือดีลบางอย่างที่เคยติดขัดจะเดินหน้าแบบลื่นไหล ใครรอข่าวงาน รอเงิน รอผู้ใหญ่พิจารณา ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแบบชัดเจน เตรียมตัวรับโทรศัพท์ หรือข้อความดีๆได้เลย ความรวยมาไม่หยุดแล้วตอนนี้ 3. ราศีกรกฎ ช่วงนี้ราศีกรกฎดวงพุ่งแรงมาก โดยเฉพาะเรื่องลาภลอย โชคใหญ่ และเงินที่ไม่คาดหวัง ดวงการเงินส่งพลังดีแบบจัดหนัก เหมาะสุดๆกับการเสี่ยงดวงในช่วงนี้ แต่ขอให้ตามลางสังหรณ์ของตนเอง เลขที่เห็นบ่อยๆ สิ่งที่สะดุดตา หรือคำพูดที่ได้ยินซ้ำๆ จะเป็นสัญญาณนำโชค ด้านข่าวดียังมีเข้ามารัวๆ ทั้งงานที่ค้างคา ความก้าวหน้า หรือเรื่องเอกสารเงินกู้ อนุมัติบางอย่าง คุณจะได้รับคำตอบ ทำให้ยิ้มกว้างแน่นอน พลังรวยกำลังทำงานให้แบบเต็มกำลัง และ 4. ราศีกัน กันช่วงนี้ดวงดีแบบนั่งเฉยๆยังมีสิทธิ์ได้เงิน ดวงเสี่ยงโชคเข้ามาเด่นมาก ช่วงนี้เหมาะกับการลุ้นลอตเตอรี่ การเสี่ยงดวงเล็กๆ หรือการลงทุนสั้นๆ มีโอกาสผลตอบแทนสูงแบบเหนือคาด ข่าวดีที่รอมานานกำลังจะมาถึง ทั้งเรื่องงาน เงิน หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คนราศีกันมีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่ที่เปลี่ยนสถานะทางการเงินให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเร็วมาก คุณจะรู้สึกได้ว่าชีวิตเริ่มโล่ง โปร่ง เบา และเงินก็ไหลมาเทมาแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆ